สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาและความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ชื่อคลิปยาวเนาะ ขอดู ลัคนาราศีของเขาคนนี้ก่อนนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขาคือ ราศีกัน มีน พิจิก กัน มีน พิจิก ส่วนของคุณ คุณมีลัคนาหรือราศีพฤษภ กรกฎ สิงห์ พฤษภกรกฎ สิงห์ โอเค ตัวเขาจะเป็นคนช่างฝัน เป็นคนช่างคิดช่างจินตนาการ แล้วก็ เป็นคนที่ มีความทะเยอทะยาน อยากได้อยากดี แต่ว่า ไม่ค่อยลงมือทำอะไรแบบจริงจังสักทีอะค่ะ คืออยากได้อย่างนั้น อยากได้อย่างนี้ อยากเป็นอย่างนั้น อยากเป็นอย่างนี้ เอาแต่คิด เอาแต่อยาก แต่ว่า ไม่พยายาม เป็นคนไม่ค่อยมีความพยายามสักเท่าไหร่ แต่จะเก่งในเรื่องของการจินตนาการมากกว่า เก่งในเรื่องของแบบฝันกลางวัน วาดฝันมากกว่า เขาเป็นคนไม่ค่อยพอใจในตัวเองอะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่มี อะไรที่มีอยู่แล้วอยากได้ดีกว่านี้ อะไรที่เป็นอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่พอ อยากดีกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ความอยากกับการกระทำมันจะสวนทางกัน ไม่เป็นคนไม่ได้จริงจังไม่ได้แบบมีความพยายามมากพอ นะคะอยากได้อะไรมาแบบง่ายๆมากกว่า เช่นอยากรวยอยากรวยยังไงอยากรวยแบบ ถูกลอตเตอรี่ซื้อแล้วได้แบบรางวัลที่หนึ่งสัก10 ใบอะไรอย่างเงี้ยอยากรวยแบบนั้นน่ะคือ ไม่อยากทำงานเหนื่อยแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าทุกคนก็คงอยากแบบนั้นแหละแต่ว่า มันยากไง แล้วพอเรารู้ว่ามันยากเราถึงต้องพยายามเราถึงต้องทำงานส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เขาก็จะแบบก้มหน้าก้มตาทำงานไปไอ้ความอยากมันก็อยากแหละก็ซื้อมาพอลุ้นแต่คนเนี้ยจะเป็นประเภทที่แบบว่า งานก็ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่ก็จะค่อนข้างขี้เกียจนะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น แต่จะชอบอะไรที่แบบว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยชอบลาภลอยอย่างเงี้ย ส่วนคุณ เป็นแบบคนละอย่างกับเขาเลยอ่ะคุณเป็นนักสู้ <laughs> คุณเป็นคนที่มีความพยายามมีความกระตือรือร้นแล้วก็แบบดิ้นรนด้วยตัวของตัวเองอ่ะ คือ อะไรอยากได้อะไรก็ทำด้วยตัวเอง แล้วค่อนข้างเป็นคนสู้ชีวิตด้วย <laughs> ดูเป็นแบบ ต่างกันแบบคนละขั้วเลยนะคุณกับเขาอ่ะ คุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนลุยๆเป็นคนทำอะไรแล้วแบบจริงจังเต็มที่ ให้ได้ลงมือทำก่อนให้ได้ลงมือทำก่อนจะผลออกมาเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที แต่คุณก็จะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าได้ทำเต็มที่แล้วคุณก็จะไม่เสียใจคุณก็จะไม่เสียดาย ประมาณนั้นนะคะ โอเค ภาพรวม ประมาณนี้ตัวคุณกับตัวเขาทีนี้เราจะดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขานะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเอ่ย เร็วๆนี้ ภาพแบบนี้นี่จะโดน Facebook แบนหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ Facebook จะโดน YouTube แบนหรือเปล่าเนี่ย โป๊ไหม เห็นแค่ข้างหลังคงไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาเร็วๆนี้เขาอะต้องระวังคนใกล้ตัว ภัยจากคนใกล้ตัว อาจจะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัวเองนะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างแบบ ให้เขารู้สึกแย่อะ ทรยศ หักหลัง แทงข้างหลัง ทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาเสียใจ หรือบางคนน่ะ เกิดขึ้นแล้วด้วย เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้เขาเองก็ยังรู้สึกแย่กับสิ่งนั้นอยู่ แต่ว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องระวัง แต่ก็ไม่รู้แหละว่า เราจะทำยังไง เราไม่รู้ว่าคุณจะไปเตือนเขาได้ไหม หรือว่าเตือนเขาแล้วเขาจะเชื่อหรือเปล่า เพราะว่า บางคนเนี่ย บางคนก็เหมือนกับ รู้อยู่แล้วอะ รู้ว่ามันจะต้องมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้น แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจ ทำเป็นไม่ใส่ใจ ทำเป็นแบบเหมือนละเลยอะค่ะ ไม่อยากจะสนใจมาก ปล่อยผ่าน บางคนแบบรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องซีเรียส มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับตัวเอง แต่ว่าไม่อยากจะไปสนใจตรงนั้น แล้วก็ทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ ทำตัวแบบลอยตัวเหนือปัญหา ทำเป็นไม่สนใจปัญหาเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย <sighs> แต่ว่า เรื่องราวดีๆของเขาก็มีนะคะ เพราะว่าเรามองว่าคนคนนี้อย่างน้อยอ่ะเขาจะมีวิธีเอาตัวรอดของเขาได้ หมายความว่าเขาจะมีวิธีจัดการกับความรู้สึก จัดการกับความเครียด หรือว่าปล่อยวาง เอาตัวเองออกมาจากความทุกข์ ความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในขณะที่ คนบางคน ไม่ดีกับเขา ทรยศเขา หักหลังเขา คนใกล้ตัวเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน เพราะว่ายังมีคนที่รัก คนที่ห่วงใย คนที่อยู่เคียงข้างเขา ก็ยังมีอยู่เหมือนกัน คือถ้าเป็นเพื่อน ไอ้เพื่อนที่ไม่ดีอ่ะมันก็มี แต่ว่าเพื่อนที่ดีๆอ่ะก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีแค่คนคนเดียวแค่นั้นแหละที่คิดจะทำร้ายเขา คิดจะแทงข้างหลังเขา คิดจะทรยศเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นคนในครอบครัวมันก็ไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวจะรวมหัวกันทำร้ายเขา ก็อาจจะเป็นแค่คนคนเดียว แต่ว่านอกนั้นคนอื่นๆก็ยังรักเขา ก็ยังประคับประคองเขาอยู่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะ <coughs> ทีนี้ในกรณีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ในเชิงของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบ้าง เราว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันกับเมื่อกี้นะ มีความเกี่ยวข้อง มีความต่อเนื่องกันกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเขาอะค่ะ แล้วทีเนี้ยตัวเขาอะ ก็เหมือนกับบาดเจ็บ เสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกดาว รู้สึกดิ่ง ก็อาจจะต้องเป็นคุณที่จะต้องอยู่เคียงข้างเขา ช่วยเหลือเขา ให้กำลังใจเขา ดูแลเขานะคะ คือ เขาต้องการกำลังใจ เขาต้องการกำลังใจ บางทีอ่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องไปช่วยเหลืออะไรเขาหรอก แต่ว่าแค่อยู่ข้างๆ ให้เขารู้ว่า มันยังมีคนที่รักและหวังดีและจริงใจที่เป็นห่วงเขาจริงๆนะ เพราะบางครั้งบางอารมณ์โดยเฉพาะช่วงกลางคืน เขาจะดิ่ง เขาจะดาวมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่เห็นภาพไปเมื่อกี้อะค่ะ มันจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัว คนสนิท คนใกล้ชิดอะ แล้วทำร้ายเขา ทิ่มแทงเขา ทำให้เขาเจ็บ บาดเจ็บหัวใจ คือมันจะไม่เหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปที่มาทำร้ายเขา แต่อันเนี้ยมันเป็นคนที่แบบเขาไว้ใจอะ เป็นคนที่เขาสนิทอะ เพราะฉะนั้นอะ มันความรู้สึกมันจะแย่เป็นพิเศษ ทีเนี้ย ในช่วงจังหวะเนี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะ หรือว่าอาจจะแบบไม่มีเวลามาใส่ใจคุณ เพราะความเครียด เพราะความเศร้า เพราะความหงุดหงิดใจ เพราะรู้สึกแย่อยู่ กำลังอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเข้าใจเขา คุณอาจจะต้องเข้าใจเขา แล้วก็ แทนที่จะไปงอน คุณอาจจะต้อง พยายามเข้มแข็ง พยายามมองในแง่ดี แล้วก็เป็นเสาหลักให้กับเขา ให้เขาได้พึ่งพา ไม่ใช่ทำให้เขา ต้องแบบเครียดมากกว่าเดิมอะคือยิ่งถ้าคุณไปงอนเขา งอแงกับเขาอีก โอ้โห คราวนี้เขาก็แบบ ไม่อยากคุยกับคุณแล้ว เพราะว่าแค่ปัญหาส่วนตัวของเขา แค่เรื่องของเขา เขาก็เครียดจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณยังมางอนเขาอีก มาโกรธเขาอีก มานอยใส่เขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบไม่ได้อธิบาย ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคุณเองก็อาจจะไม่เข้าใจเขา คุณก็จริงๆ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะงอนแหละ แต่ว่าในเมื่อคุณมาดูไพ่แบบเนี้ย ในเมื่อคุณฟังคำทำนายแบบเนี้ย แล้วคุณก็พอรู้คร่าวๆแล้วว่า โอเค มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา แล้วมันช่วงจังหวะนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองทำความเข้าใจเขาดูนะคะ จริงๆอ่ะช่วงนี้เขาต้องการคนที่อยู่ข้างเขา คนที่เข้าใจเขา คนที่แบบจะอยู่เคียงข้างแบบ ให้กำลังใจดูแลเขาอะค่ะ ทำให้เขากลับมาเข้มแข็ง ทำให้เขากลับมาหายดีอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้เขา ค่อนข้างอ่อนแอ เขาค่อนข้างอ่อนแอนะคะ อ่ะ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังไม่ได้สดใสมากมายนัก เพราะว่า มันมีคนที่ หงุดหงิดใจไม่สบายใจอยู่ อาจจะมีช่วงเหงาๆช่วงห่างๆกันบ้างนะ ให้ใจแข็งเข้าไว้นะคะ ให้เข้มแข็งเข้าไว้ สตรองเข้าไว้ แล้วก็ทำใจดีๆเข้าไว้ อย่าไปคิดมาก อย่าไปดิ้นตามเขา ไม่ใช่ว่าเขาเหงาเขาเศร้าแล้ว คุณไม่ได้คุยกับเขา เขาไม่มีเวลาให้เขาห่างเหินไป คุณก็ไปเศร้าอีกคน ไปกันใหญ่ทีนี้ <laughs> อ่ะจบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ